สวัสดีครับ พบกับผมหมวดนิพนธ์ วันนี้กับผมขอนำเสนอความรู้ทางประวัติศาสตร์ชาติไทย จะขอบอกเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดพระแก้ว พระอารามหลวงของราชธานีไทย ก่อนอื่นจะขอกล่าวถึงคำว่า วัด วัดมีความหมายตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2542 ว่า วัดคือสถานที่ทางศาสนา โดยปกติจะมีโบสถ์ วิหาร และที่อยู่ของพระสงฆ์หรือนักบวชเป็นต้น มีรากศัพท์มาจากภาษาบาลีที่ว่า วะตะวา หมายถึงที่สนทนาธรรม วัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อครั้งสถานากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นในปีพุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระอารามหลวงพร้อมไปกับการสร้างพระบรมมหาราชวัง ตามราชประเพณี การสร้างพระอารามหลวงในพระราชฐานสมัยอยุธยา ดังปรากฏในพระราชวิจารณ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องจดหมายความทรงจำของพระเจ้าปยิกาเธอกรมหลวงนรินทิราเทวี หรือเจ้าคอกวัดโพ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นเพียงวัดแห่งเดียวในกรุงเทพมหานคร ที่มีเฉพาะเขตพุทธาวาสไม่มีเขตสังฆาวาสคือ ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา แต่ใช้เป็นสถานที่บรรพชาและอุปสมบทนาคหลวง กับทั้งเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ภายหลังการสถาปนาและสมโภชแล้ว วัดพระศรีรัตนศาสดารามได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ทั้งพระอารามเป็นประจำทุก 50 ปี ได้แก่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ในโอกาสเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 50 ปี เมื่อพุทธศักราช 2375 รัชสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในพระราชพิธีฉลองพระนครครบ 100 ปี พุทธศักราช 2425 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เนื่องในพระราชพิธีฉลองพระนครครบ 150 ปี ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2475 และรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี เมื่อพุทธศักราช 2525 ในหนังสือชุดสารสมเด็จมีเรื่องเล่าว่า รัชกาลที่ 3 ทรงตั้งโรงเรียนสอนหนังสือขึ้นเป็นแห่งแรกที่โรงทาน บริเวณทางเข้าประตูศรีสุนทร ประตูสน เมื่อถึงเทศกาลที่ขุนทินขุนทานสวดมนต์มหาชาติคำหลวงในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จึงโปรดเกล้าให้จัดเด็กที่โรงทานมาสวดโอ้เอ้วิหารลายอย่างโบราณที่ศาลาลาย ครั้งเมื่อยกเลิกโรงเรียนที่โรงทาน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระอนุชาในรัชกาลที่ 5 มีรับสั่งให้โรงเรียนชั้นประถมศึกษาของหลวงแห่งอื่นๆ จัดเด็กนักเรียนมาสวดโอ้เอ้วิหารลายแทน เด็กโรงทาน โดยแบ่งโรงเรียนละ 1 ศาลา รายรอบพระอุโบสถ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ประเพณีถูกยกเลิกไปในรัชกาลที่ 6 ปูชนียสถานสำคัญในพระอารามหลวงคือ ระเบียงซึ่งมีจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ที่ยาวที่สุดในโลก มีคำโคลงอธิบายภาพจารึกบนแผ่นศิลาติดไว้ที่เสาระเบียง ประพันธ์โดยพระบรมสานุวงศ์และข้าราชการ หอมณเฑียรธรรม เปรียบเสมือนหอสมุดแห่งแรกของกรุงเทพ เนื่องจากเคยเป็นที่บอกหนังสือพระสงฆ์และเป็นสถานที่แปลพระราชสาร ปัจจุบันเป็นที่เก็บพระไตรปิฎกฉบับต่างๆ ประดิษฐานไว้ในตู้ลายรดน้ำและตู้ประดับมุก หอพระนาค เป็นที่ประดิษฐานอัฐิพระบรมสานุวงศ์ฝ่ายในที่ทรงเสมอด้วยพระองค์เจ้าลูกเธอ หมายถึง พระพี่นาง พระน้องนาง พระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวที่ดำรงพระยศพระองค์เจ้า พระมณเฑียรประดิษฐานตู้พระไตรปิฎก ซึ่งเป็นตู้ยอดมณฑปประทับมุก ฝีมือเจ้าพระยามหาเสนาหรือบุนนาค พระศรีรัตนเจดีย์สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ตามแบบพระเจดีย์วัดพระศรีสรรเพชญ์กรุงเก่า องค์เจดีย์ประดับด้วยโมเสกสีทอง ภายในเจดีย์องค์เล็กประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ด้านตะวันออกของวัดมีพระอัสดงมหาเจดีย์หรือพระปรางค์ 8 องค์ ตั้งเรียงรายอยู่ด้านหน้าพระอาราม อยู่นอกวงระเบียงมี 6 องค์ ในวงพระระเบียงมี 2 องค์ หอพระคันธรราชประดิษฐาน พระพุทธคันธารราช หรือพระพุทธรูปปางขอฝน พระประธานในพระราชพิธีมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นพระอารามหลวงสำคัญที่มีคุณค่าทางสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และวัฒนธรรม เป็นมรดกของชาติที่คู่กรุงรัตนโกสินทร์มาถึงปัจจุบัน